กราบสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับ กับน้องพีเองครับผม <laughs> วันนี้มีรอก เข้าใหม่อีกแล้วครับนั่นนะ แต่อันนี้เป็นรอกใช้ส่วนตัวของผมเอง <laughs> นี่กับ shimano nasci เบอร์ 2500 ครับผม พอพูดคำว่า เนสซี่แล้ว มันก็จะเตือนใจผมเหลือเกินนะครับนั่นนะ เพราะก่อนหน้านี้ ผมจำได้ว่าผมรีวิวไปแล้วผมอ่านว่า นาซิก <laughs> ต้องขออภัย นานาคนดูทุกท่านด้วยนะครับที่ผมอ่านผิด และนานาท่านไหนที่ยังไม่รู้ชื่ออาจจะ อ่านผิดตามผมไปอะไรเงี้ยครับต้องขออภัยด้วยครับ ทีนี้ผมก็แบบ อยากรู้ข้อมูลของตัวนี้ครับผมก็เลยไป search หาแล้ว ผมก็ดูคลิปไปเรื่อยปุ๊บเขาก็บอกชื่อรุ่นว่าเนสซี่ผมก็เอ๊ะ ไอพี เคย อ่านว่านาซิกไหมนี่หว่า <laughs> ผมก็แบบชิบหายแล้ว <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่สเปคกันก่อนเลยครับผมสเปคก็อันนี้เป็นตัวรอกธรรมดานะครับที่ผมเอามา 5.1 ครับผม เบรกเนี่ย9 กิโลเลยครับนั่นนะโอ้โห น้ำหนักตัวรอกก็เบาซะเหลือเกินครับผม240 กรัมเท่านั้น ลูกปืน5+1 ก็ไม่ต้องห่วงนะครับแฮ่ๆกันน้ำเค็มอยู่แล้วครับผม การเก็บสายต่อรอบนะครับ73 เซนครับผมต่อรอบ ความจุสายนะครับหน้าตัด 0.25 เนี่ยได้160 เมตรนะก็ ผมใส่อยู่เนี่ย PE 2เนี่ย200 เมตรครับผมเอ้ยใช่ครับผู้ผิดPE 1ครับผม200 เมตรจะพอดีเป๊ะครับผม โอเค เรามาดูตัวรอกกันเลยดีกว่าครับนั่นนะ เอ้า นั่นนะรอกผมโดนขโมย ไม่ใช่นะผมแกะมาฟังข้างๆนะครับ โอเค ก็จะมีถุงนะถุงใส่รอกแล้วก็ อันนี้เป็นชุดแขนแต่งฮะไอ้เสากันล้มฮะ นานๆก็นักตกปลาน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแบรนด์นี้ ใช้กันทั่วประเทศนะผม เสากันล้มอันนี้เป็นเสากันล้มซื้อมา เพียงแค่100 กว่าบาทเท่านั้นนะนาท่านใดหาก็ Shopee กับ Lazada ครับผมแต่ให้ผมแนะนำซื้อที่ Lazada จะถูกกว่า ค่าส่งก็ถูกกว่า ทั้งค่าส่งและค่าของนะถูกกว่าใน Lazada เฉพาะของยี่ห้อนี้นะฮะ ยี่ห้ออื่นก็ แล้วแต่แบรนด์ว่าจะขายที่ไหนถูกกว่านะก็ลอง search หากันดูครับ ส่วนใบรับประกันนะ <coughs> ก็จะไม่ใช่ของ มอโกลีอีกต่อไป <laughs> อันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นของอะไรเนี่ย บริษัท Eastern Fishing Tackle จำกัดครับผม <laughs> แต่จริงๆก็ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ เพราะผมใช้มาไม่เคยพังเลยชิมาโน่พังก็ อารมณ์อะไรตัวจิ๋วๆน้อยๆก็ซื้อเปลี่ยนเอาฮะ สั่งใน Shopee ในอินเทอร์เน็ตมีให้สั่งเยอะแยะ ก็มีคู่มือไดอะแกรม <coughs> แล้วก็ซิมรอง เนี่ย โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวประมาณนี้นะครับผมในกล่อง เดี๋ยวเรามาดูตัวรอกกันดีกว่า ตัวนี้นี่ผมจัดมามือสองนะฮะ ในราคา 2,300 ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างสูงนะฮะ มือสองราคานี้แต่ว่า ผมก็แลกกันโดยที่ว่ารอกเนี่ยใหม่มาก ครับผม ได้รอกเหมือนได้รอกมือหนึ่งเลยครับ น้าเขาใช้ออกหมายไป2 ครั้ง <coughs> นี่เป็นไงฮะ โอ้โห สวยมากครับผม เดี๋ยวขอดูขออนุญาตนะ สาย PE นะฮะ นี่ผมจะใส่เป็นของYGK ครับผม อันนี้เป็น ของสมนาคุณจาก เจ้าของรอกตัวนี้คนเก่านะครับ เขาก็สมนาคุณแถมมาให้ฮะ โอ้โห สายเทพ <laughs> ม้วน800นะฮะ ที่ผมดูราคาแถมมาให้เลยฮะ โอ้โห เกิดมาก็เพิ่งใช้สายแพงขนาดนี้ฮะ ก็ครั้งนี้เนี่ยนะครับ ขอบพระคุณมากนะฮะ แต่ก็ คงจะ ต่อจากนี้ผมก็คงไม่ไปซื้อสาย ถูกๆใช้แล้วฮะ เพราะผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแพง ของแพงมันก็ดีอย่างนี้นี่เองฮะ คือหน้าตัดตรง รับแรงดึงได้ตามสเปคที่ระบุ ถ้าไปใช้ PE 1 แบรนด์กะโหลกกะลาเนี่ย ไม่สามารถไปแค่ชายฝั่งได้แน่นอนนะ ขาดยังไงก็ขาดนะ ด้วยที่ว่า ผมเคยแค่ดึงอะ PE 1อะ แค่เอาออกมาดึงไอ้สายยี่ห้อ เป็นยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน ขอไม่เอ่ยครับ ก็ดึงง่ายๆก็ขาดเลย ต้องไปเล่น PE 2 PE 2.5 เงี้ย ถึงจะเอาไปแคสได้ แต่นี่เจออันนี้เข้าไปครับ โอ้โห สงสัยจะใช้ของถูกไม่เป็นแล้ว แต่นานาท่านใดมีงบจำกัดก็ใช้ของถูกได้นะ แต่อันนี้ผมแค่แนะนำว่าถ้ามีงบสูงก็ซื้ออย่างนี้ใช้ไปเลย ใช้ได้นานนะทน คือผมที่ถ้าเทียบนะฮะ ผมว่าซื้อของแพงแล้วใช้นาน กับซื้อของถูกแล้วใช้ได้แป๊บเดียวเป็นขุยเงี้ยผมว่าซื้อของแพงมีค่าเท่ากันเพราะสุดท้ายคุณซื้อของถูกมาใช่ไหมฮะ ก็ เร็วๆก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม <laughs> อันนี้ฮะตัวรอก Made in Malaysia อันนี้เป็นรอกใช้ส่วนตัวของผมนะ แต่ว่า อาจจะใช้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วขายครับผม เป็นไงฮะ สภาพ โอ้โห เหมือนเดิมสไตล์ชิมาโน่ครับ งานเนียนเนียน เนียนเหมือนผิวสาว18นี่ใส่กระเสากันล้มสีนี้เป็นไงฮะ โอ้โห เข้าครับผม โอเค มาฟังนะครับ ก็เพราะพิงครับผม เพราะมาก โอเค เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ ผมจะไม่รื้อไม่แกะเยอะนะครับ นาๆจะเห็นในคลิปผมคือในผมเห็นใน YouTube ครับมีนานาท่านอื่นที่เขารื้ออยู่แล้วครับ ผมก็เลยไม่รื้อดีกว่า เพราะว่า มีคนอื่นที่นานาท่านอื่นที่เขาทำไว้แล้วนะฮะ ก็ไปสามารถ ไปหาดูได้นะครับผม แต่ว่าถ้านานาท่านใดอยากให้ผมรื้อ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ <laughs> ปุ๊บ นี่เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ตัวนี้เหมือนเดิมครับ คาตาน่าก็แบบนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ดีดกับตัวนี้ นี่ผมเพิ่งแบบสังเกตว่ามันเป็นคลิกเสียงแบบนี้ที่แรก ผมไปดูคาตาน่าแล้วผมนึกว่ามันแปลก อ๋อ จริงๆตัวไอ้เนสซี่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ครับผม ที่ก่อนหน้านี้ผมใช้แต่รอกแบบ แคทคิงอะไรเงี้ย ถูกๆ <laughs> อาบูตัวพันกว่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่ อาบูตัวที่เป็นหยดน้ำฮะ ไม่ใช่พันกว่าสิ 2,000 กว่า นี่อันนี้ฮะ เป็นยาง ปุ๊บ อันนี้เจ้าของเก่าเขาแต้ม ไม่จาระบี ไว้นะฮะ จริงผมซื้อผมไม่เคยเอามาแต้มอย่างนี้เลยนะ อันนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าแต้มหรือว่ามาจากโรงงาน แต่ปกติผมเห็นโรงงานมันไม่มีนะ ไอ้จาระบีไอ้ตรงเนี้ย ก็ไม่มีอะไรนะ รอก สวยงามมากครับผม ไม่มีทิฏฐิ เดี๋ยวจะมาดูความลื่นกันครับ โอ้โห เป็นไงฮะ โอ้โห ลื่นมากครับนั่นนะ โอ้โห เอาเป็นว่า นาท่านใดที่ หาอยู่ก็ จัดเลยครับผม ของดีครับผม ของดี งามๆ ไม่มีคำติครับผม <laughs> สำหรับตัวผมนะ แต่นานาท่านอื่นว่าไม่ดีตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ นี่ผมไปใช้มายังไม่เจอข้อเสียนะ ก็ มีแต่ดีอย่างเดียว แต่อาจจะแพงไปสำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ เลือกซื้อตามงบ ปริมาณของตัวเอง นี่ อันนี้ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเอาไปแคสชายฝั่งนะ ก็เพียงพอครับผม ตอนแรกผมกะจะเปลี่ยนไปใส่สาย PE 2 อะไรอย่างเงี้ยสัก สาย PE 2นี่น่าได้อย่างตามที่ระบุไปเลยฮะ ก็ PE 2นี่น่าตัดมันจะอยู่ประมาณ 0.25 เนี่ยฮะ แล้วแต่แบรนด์นะ ประมาณเนี้ยครับ บวกลบประมาณนี้ ก็ใส่ได้160 เมตรก็เพียงพอ แต่นี้ว่า ผมว่าอยากรู้ว่าไอ้สาย PE 1 รุ่นเนี่ย มันแบบ มันเจ๋งจริงหรือเปล่า อย่างที่เขาเลื่องลือหรือเปล่า ก็เลยไปลองครับผม ก็ได้ข้อสรุปว่า โอ้โห เจ๋งจัดครับผม นี่ก็ตอนแรกเนี่ยผมผูก สายช็อคนะฮะ30 ปอนด์ ผมดึงฮะ เพราะว่าผมตีแคสเหยื่อจิกใช่ไหม ไปติดอยู่ น่าจะติด สายหรืออวนที่อยู่ใต้น้ำฮะ ไม่รู้เหมือนกันไปติดอะไร ดึงครับผม สายช็อค30 ปอนด์ขาดครับนานะ แต่สายนี่ไม่ขาดครับ ไปขาดตรงสายช็อคครับผม โอ้โห สุดยอด คิดดูฮะ แสดงว่ามันแบบ มันเจ๋งจริงฮะนั่นนะ ก็แนะนำครับผม มีงบประมาณก็ซื้อใช้เลยครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอารอกใช้ส่วนตัวมาให้ชมกันครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะลง ถ้าผมจะขายปุ๊บเดี๋ยวผมจะลงบอกนานานะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ลากันไปก่อนครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพี่น้อยด้วยนะครับ โอ๊ย ลืมบอกนานาเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกไปตกปลานะครับผม ให้นานาได้ไปออกไปอยู่ข้างนอกกับผมด้วยกันเวลาที่ผมตกปลา <laughs> นานาบอกว่ากูไม่อยากดูมึงตกปลาหรอก <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปฮาอย่างผม นะบอกว่าฮาตรงไหนมึงเนี่ย <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม